กันนะครับเละสุดๆเลยครับตั้งแต่เคยล้างคาบูมา มันน่าจะจมน้ำมาไหมเนี่ยไม่ใช่นะครับดู โอ้ ไม่ได้จัดฉากนะครับ โอ้มันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เหมือนติดนะติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ อืม อืม เดี๋ยวผมหาวิธีกันนะครับ เอาแบบย้อนสอนนี้ไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ เลื่อนมานี่หน่อย เจอช่างโป๊เปล่า ช่างก็ชอบใส่กางเกงขาสั้นด้วยนะทำงาน แน่นมากนะครับ โอ้ ทีมล็อกได้ โทษนะครับต้องเอาเท้าคีบช่วย อืม เออ โอ้ อะไรมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เข้าตรงหม้อกรองเหรอครับ อืม เออยังไม่เห็นภาพเลยมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ดูไหม พอแล้วมั้ง ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับแกะดูให้หมดเลย อืม โหดมาก เขาตอกขี้เกียจลุกไปเอา ช่างมีอยู่สองอย่างนะฮะขยันก็ไม่มีอะไร อืม อืม ดูสิครับมีอะไรบ้างครับ ไหนๆก็แกะล้างให้หมดเลย อืมนี้ ตัดอากาศใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ออกมาล้างอีกรอบ ล้างให้หมดเรือนเลยฮะ แช่ นี่ถอดเมื่อกี้ถอดตัวแต่ตัวนี้ออกมาล้างอย่างเดียว ติดดับติดดับ ทีนี้ก็ ใส่เข้าไปนี่เลยครับ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ ลิงตรงนี้ แช่ไว้เลยครับ ตกตะกอนเหรอครับ ทำไมมันเหมือนดินแดงเข้าไปได้ยังไง ก็ที่เหลือก็ ล้างกันนะครับ แกะดู สยองกว่าที่คิดนะครับเอามาฝากกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ